สวัสดีครับอยู่กับเกม Bleach Brave Souls นะครับแล้วก็ วันนี้ผมก็จะมา ลงหอคอยกันอีกแล้วนะครับ ก็ หอคอยมันเพิ่งรีใหม่นะ ก็เพิ่งจะอัปเดตเข้ามา แล้วผมก็ ทำคลิปหอคอยฝึกฝนแล้วก็ หอคอยทางเดินฝึกต่อสู้ไปแล้ว แล้วก็วันนี้ผมจะมาลง หอคอยถ้ำแห่งการฝึกปรือนะ ในวันนี้ ก็เพื่อนๆคนไหนอยากดู หรือว่าคลิปเก่าๆก็ลองเข้าไปหาดูได้นะหอคอยฝึกฝนกับ หอคอยทางเดินฝึกต่อสู้ที่ผมเล่นไว้ นะเดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่น ถ้ำแห่งการฝึกปรือกันโอเคไป สังหารอรันคา สังหารอรันคา อรันคา สังหารอรันคา ก็ด่านแรกๆมันไม่ยากนะเราก็เอาตัวธรรมดาธรรมดาไปเล่นก็ได้ ผมก็จะเอาตัวธรรมดาธรรมดาไปเล่นนะ ในช่วงแบบช่วงแรกๆ โอเคไป ลุย ผมลืมเอาออโต้ออก มาดิ เฮ้ยไม่โดนไม่โดน เพื่อนสังเกตนะว่าพวกตัวละครเก่าๆอ่ะ กว่ามันจะง้าง skill ได้นะคงมันนานมากโอ้ไม่โดนด้วย skill ใกล้เกิน skill ใกล้เกิน มาดิ โหที่ไหนเรามาตีปกติก็ได้มา skill ช้ามาก นี่ไงล่ะ โทชิโร่ ชุดพักร้อนชุดไปเที่ยวทะเล คือมันต้องเข้าใกล้จริงๆนะตัวนี้ คือระยะ skill มันแคบมากอะเพื่อนๆ คือแบบเขาเรียกอะไรนะตีแบบตีปกติยังจะเร็วสักกว่าเลย มา เจอกับอารันคา นี่เนี่ย แล้วดูหน่อยดูหน่อย ดูท่าไม่ตายเขาหน่อย โหเจ็บจังเลยเอามั่ง เอ้าโดนไหมเนี่ยเมื่อกี้นี้ เฮ้ยแช่แข็งว่ะ บอม ผมก็จะไม่เล่นทำเวลานะเพื่อนๆจะไม่ได้เล่นทำเวลาหรืออะไรเร็วๆนะ ก็จะเล่นเรื่อยๆถ้ามาดูผมจะเล่นเรื่อยๆชิวๆเล่นไปช้าๆนะ ลองเอาตัวใหม่ๆมาเล่นบ้างอะไรบ้าง มาชั้นที่2ยมทูต สังหารยมทูต สีม่วงสังหารยมทูต ก็ช่วงชั้นแรกๆนะแบบไม่เกิน25อย่างเงี้ยก็ เอาตัวธรรมดาธรรมดาก็เคลียร์ผ่านนะเดี๋ยวผมจะเอา ไอ้ หมาอลันคาไป ที่อยู่กับยามี่นะตัวนี้ เป็นหมาที่อยู่กับยามี่ ไป ท่าขุดอย่างแรง มาดิ มาดิ ท่าขุด ผมว่ามันก็แรงดีนะ แต่มันใช้แบบว่า ก็มันก็พอใช้ได้นะเพื่อนๆแต่ว่าตัวเก่าๆมันจะไปใช้ในพวกอะไรยากๆมากไม่ค่อยได้ แต่ถ้าเคลียร์หอคอยก็เอามาเล่นชั้นแรกๆได้แบบเราไม่อยากเปลืองตัวละครนะ อยู่บนหัวยามี่ โอเคผ่าน มันน่ารักดีนะตัวนี้ผมว่า ไปกันต่อ ชั้นที่3สังหารยมทูต กับฮอลโล ก็เหมือนเดิมอย่างนี้เราก็เน้นสังหารฮอลโลไปเลย สังหารฮอลโล สังหารฮอลโล นะช่วงแรกๆก็ไม่ต้องเน้นอะไรมาก คือช่วงชั้นแรกๆมันง่ายนะเพื่อนๆก็ ยังไม่ต้องคิดมากอะไร ผมจะเอาตัวธรรมดาธรรมดาไปเลยนี่ผมเอาไอ้ตัวนี้ไปดีกว่า ไอ้ตัวเขียวๆเนี่ยคือตัวอะไรก็ไม่รู้ ลองดูดิว่ามันจะผ่านไหมเพื่อนๆ ไป ผมก็ลองเล่นไปนะแบบหาตัวแปลกๆเล่นไปความจริงเอาตัวดีๆเล่นเลยก็ได้นะ เดินไวซะด้วย โอ้โหตีแรงด้วย คือตัวอะไรผม
私を捕らえることはできん。
เสียงเท่ซะด้วย มาดิ เอ๊ะ skill มันคล้ายกับ มิเมยะเลยปะ หรือว่าผมคิดไปเองวะ
私を捕らえることはできん。
แรงใช้ได้นะ skill ก็ เจอกับมาชิโร่ว่ะไม้ตายไปดิ skill อะไรเนี่ย <laughs> เอาบ้างเอาบ้าง skill ตลกอะ สะกดจิตเหรอ เคลียร์ชั้น3
我が誇り、怪我させはせぬ。
มาชั้น4ไปกันแบบต่อเนื่องเลยอรันคาอีกแล้วสังหารอรันคา ธาตุปัญญา โอเคสังหารอรันคาสีส้ม ผมเอาใครไปลองเล่นดีวะผมเอา โอริฮิเมะไปดีกว่า ไปลุย
よろしくお願いします。
โอ้ใช้ได้ใช้ได้ มาดิเอาตัวที่เขาไม่เล่นกันมาลงหอคอย มาดิ เสียงตอนเปิดกาชา การันตีอะไรนะการันตีแบบหนึ่งตัว มาจากตัวละครไอโอริฮิเมะร่างนี้ เอลโดราโด มาดี มาเอาบ้าง อ๋อมันเป็นท่าฮิวนี่หว่าตัวนี้ อ๋อไม่ตายเป็นท่าฮิว โอเค ไปชั้น5กันต่อ สังหารยมทูตฮอลโลไอ้ด่านสังหารยมทูตฮอลโลผมว่ามันมาบ่อยมากเลยนะไอ้ยมทูตฮอลโลเนี่ย ผมก็เน้นไปฮอลโล ตัวผมก็พอมีนะแต่ผมก็มีไม่เยอะเท่าไหร่ ผมเอาไอ้ตัวนี้ดีกว่าเนี่ย เห็นอยู่ในเรื่องแต่ผมจำชื่อไม่ได้ละ ไป ไป
エリート死神参上。
มาดี
もしもし、誰も電話。
มาดี
もしもし、誰も電話。
<laughs> ผมว่าตัวละครมันตลกดี มาดี สับความยันธาตุดินเหรอสายดินเหรอ
もしもし、誰も電話。俺が来たからにはもう安心だ。ああ、見たか、俺の実力。
ไม่ตายไปดิ
行くぜ天狗丸。火吹きの小槌。
もしもし、誰も電話。
เรียบร้อย
見たか。
โดนผนึกว่ะ ไป มาชั้นที่6ยมทูต สังหารยมทูตโอเค เดี๋ยวนะ สีแดงใช่ไหม โอเคแล้วก็เอา สีฟ้าไป นี่ผมเอา ยูรุอิจิร่างแมว ไปลุย ผมคิดว่ามันก็คงไหวนะ น่าจะเล่นได้น่าจะพอเล่นได้ ก็อาจจะไม่แรงมากๆแรงมากมายเหมือนตัวใหม่ โอ้โหแมวดำ มาดี มาดีอุ้ยแรงอยู่นะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ มาดี มาดี ดูถูกแมวเหรอดูถูกแมวดำเหรอ อีคาคุ เข้ามาดี
大船に乗ったつもりで任せておけ。どうよこれ。
โอ้ยทีเดียวตายเลย
造作もないことじゃ。
เคลียร์ ไปชั้นที่7ต่อ ชั้นที่7สังหารอรัญคาเหรอ โอเค สีม่วง แล้วก็สังหารอรัญคา ผมเอา นี่ เด็กร้านค้าร้านอุราฮาระ ไปลุย
よろしくお願いします。
มาดิ ลบ มาดิ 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 ระยะ skill มันไม่ค่อยกว้างนะตัวนี้ มาดีตัวใหญ่ไม่กลัว เทสลา ฟาเชียน ไม้ตายไปดิ โอ้ยตายว่ะ ผมกะว่ามันคงยังไม่ตาย
頑張りました。
โอเค ไปกันต่อ ชั้นที่8มาอีกแล้วยมทูตฮอลโล ความเสียหายสังกัดเอสปาดาเหรอ โอเค เราก็มาที่ ทั้งหมด แล้วก็ สังหารฮอลโล สังกัดเราก็เป็น เอสปาดา โอเค เดี๋ยวนะ สีฟ้า โอเค ไป ลุย ซาเอลอพอลโล
開幕の時間だ。グランデイセロ。
มาดี เฮ้ย ไม่ตายด้วยว่ะ ตีปกติก็ได้ละ แต่ผมจะใช้
バカ
skill ด้วย มาดิ
グランデイセロ。グランデイセロ。
เจ้ากิกกี้
バカめ。
ลิสะ ไม้ตายไปดี
見たまえ。僕の素晴らしい実験の成果だよ。君にはお似合いさ。
アホ。
意義のある時間だったよ、多少は。
ไป มาชั้น9ต่อเลย ไล่สังกัดต่อ โอเค ทั้งหมดสังหารและสังกัด สังกัดไม่ต้อง นี่ผมเอาเบียร์คุยะ เอ้ยไม่เอาดีกว่า เดี๋ยว เอาเจ้าโกะไปก็ นี่เอาตัวละครเบอร์เดวิดไปดีกว่า โอเคไป ชั้นที่10ผมต้องเลือกตัวดีๆนะโดนผนึก
始めましょう。おいで。完成です。
เอาตัวที่มันแบบ คิดว่าไม่ได้ใช้ในอนาคตมาให้ผนึกดีกว่า
良い国を。おいで。
มาดี อุลุลุ ไม่ตายไปดิ
ありがとう、ワーズワース。お寿司ちゃん、どうしたんですか？メリークリスマス。ごめん。
เรียบร้อย
お疲れ様でした。
โอเคไป มาชั้นที่10เชอร์บอส สังหารยมทูตอ๋อพวกดาบไฟวิญญาณ โอเคมา สีแดง สังหารยมทูตสกัดอะไรก็ได้โอเค ดาบไฟวิญญาณเราก็จะเอาดาบไฟวิญญาณไปสู้เลย ผมคิดว่ามันน่าจะไหวอยู่นะ ไป อุ้ยแรงแรงอยู่ลุกปุ๊บโอ้โห ไม่ตายไกลมากแต่ว่าไม่แรงเท่าไหร่ โอเคไป บอสตัวที่2คุสกิมารุ โอ้ยทีเดียวตายเลย เทนเคน ไม้ตายไปดิ เรียบร้อย โดนผนึกด้วย
腰抜けが。
ก็โอเคครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมตัดไว้ที่ชั้นที่10นะเดี๋ยวคลิปหน้าผมมาต่อกับชั้นที่11ขึ้นไปนะก็คือคลิปนึงผมจะตัดแค่10ชั้นนะเพื่อนๆโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ นะครับผม